ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นี่ก็อยู่กันในช่อง Game and I นี่เราจะมาเล่นแมปนี้นะคะ คือแบบมันสนุกมาก คือ Color Block อะไร เอ้ย Color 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 Team อะ Color Team รู้จัก Color Team ไหมอีเหี้ย <laughs> สีบานเย็น จะต้องขึ้นไปได้แน่ เดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ อ้าว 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 อีกแล้ว อุตส่าห์ไปเนี่ย สีน้ำ สีน้ำตาล สีน้ำตาล นี่ต้องไปแบบนี้มันเร็ว เอามอเตอร์ไซค์ไหมอ่ะ เราจะไปแบบเนี้ย เอามอเตอร์ไซค์ไปดีไหม สีน้ำตาล ถ้าเราไปนี่ยังทันอยู่นะเนี่ย สีฟ้า หนึ่ง สอง เราไปสีฟ้าต่อ สีฟ้าเหรอเนี่ย สีฟ้า อย่ามัวคิดอะไรเยอะๆแบบนี้ ไม่ ไม่ทันแล้ว โอ้โห หรือเอาม้าดี เอาอะไรดีอะ มะนาวเขียว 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 ชอบกินมะนาว ใกล้จะถึงแล้ว โอ้ยเกลือ สีแดงก็ได้นี่นี่ สีแดงก็เยอะอยู่ไม่ไกลอ่ะ ไม่ไกลหรอกนะ สีแดงอ่ะ สีแดงมันไม่ไกลหรอก อ่ะ โอ้ย โอ้ย กระแทกหรอก กระแทกเลยนักหนาเนี่ยฮะ ต้องไป สีแดง สีแดง เห็นไหมคนเก่งอ่ะ สีบานเย็น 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 ห้า สอง หนึ่ง เย้ ได้ สีฟ้า สีฟ้าไปหาสีฟ้า เย้ นี่ อันนี้ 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 สนุก เดี๋ยวนะ นะ สนุกดี สีชมพู สีชมพู สีนี้ แง่ แง่ อย่าติดอย่าติด นี่ไง สีดำไม่ได้ง่ายเลย ยากอยู่นะเนี่ย โอ้โหสีดำอะไรนักหนาตรงเนี้ย เมียเมียว <laughs> ทำไมต้องเรียกเหมียวด้วยอ่ะเหมียวมันเหมียวในเกมนี้เนี่ย สีชมพู สีชมพูชมพูชมพู <gasps> สีชมพูสีชมพูมัวแต่พูดมัวแต่พูดไม่ทันจะหาเร็วเนี่ย ชาร์ปชอ สีชมพูอีกแล้วทำไมสีชมพูมัน มานักหนาอะไรมีคนชอบสีชมพูไม่ชอบเลยชอบสีเนี่ย ขอเป็นสีม่วงเลยเลยยา นี่ไงมันยาววูเรียววิรู ยาวไปถึงประเทศไทยเอ๊ะยาวไปถึงประเทศจีน ก็นี่ไงประเทศไทย แสงสีแดงไหนอะแสงสีแดงคืออันไหนอะ แสงสีแดง อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ไม่นานไม่นานอะไรเนี่ยโอ้ย สีน้ำตาล ไม่ได้ ยากเนอะ สีน้ำตาลก็อยู่ตรงนี้ มาแม่จะรู้ นะก็จะชนะแล้วเหรอเนี่ย แสงสีแดงแสงสีแดงแสงสีแดงไปไหน ไม่อยู่แล้วอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> เยอะก็จะถึงแล้ว เดี๋ยวใส่ เครื่อง นี่ไง ได้แล้วเย่เอารถก่อน เอารถไหนเดียว เอารถไหน เอารถไหน ตัดสินใจละ เอารถ มาขึ้นรถไฟดีกว่าไม่เอาละรถ โอ้โห ไป อย่าพึ่ง นี่ไปอ้าวแล้วใครกดหยุดเนี่ย ไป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 นี่ ทำไมมันช้าอ่ะ ดูแม่ เห็นไหมมันช้า มันช้ามากเลยดูสิ อะไรเนี่ยมันช้าที่สุดเลยอ่ะ ไออยากอะไรเนี่ยไปก็ช้าเนี่ย แกไปฉันจะไปเนี่ย ทำไมถึงรถมันไปช้า ไปหยุดก่อนดีกว่า ให้มันไปก่อน ไปถึงนู่นก่อน ให้มันไปถึงนู่นก่อนเลย ให้มันไปขอนู่นก่อนเลย ชิงแง นี่ไง ไม่อึดอัดอึดอดอีกแล้วอ่ะ อ้าว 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 ชนะแล้วไปไหนอ่ะ ชนะแล้วไปตรงนั้นเหรอ อุ๊ยอ้าว ฟาติเกมาลายเกมาลาย ตัดเลย เอ่อเมื่อกี้น้องมานะจ๊ะ แต่เอาเจ็ดพันแล้วอ๋อ เว้ย คือแบบ ขึ้นมอเตอร์ไซค์นี้ไปแหละ แงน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  แงนอุ้ยอะไรเนี่ย แงน ถนนอะไรอยู่ในน้ำโอ้โห แงนแงนทำไมมันช้าจัง ซื้อรถเลยดีกว่ามั้ง เออต้องว่ายน้ำ ซื้อรถไหนดีอ่ะเงินก็ไม่พอ แลมโบกินี่ เพชรไม่พอเหรอ เพราะว่าเราซื้อ เพราะว่าเราซื้ออะไร เพชรไม่พอเพราะว่าเราซื้ออะไรเออบอกแท้ ขึ้นมานี่แหละ ดีแล้ว อยากเล่นสไลเดอร์อะไปที่ไหนอะสไลเดอร์ไปที่ไหนอะ อีหมาเก็บไปยัง ฉันจะไม่เอารถหรอก ว้าว เย่ แบบนี้ สกายเปิดเลย ไปได้ละ ว้ายอุ้ยอย่าตกสิ จะเล่นสไลเดอร์ มันต้องขึ้นนั่นเหรอโอเค ไปเข้าไปว้า เราไปถ่ายนานแล้ว คือแบบว่าวิ่งในมันมันในน้ำจ้า แล้วแล้วมาอยู่ตรงนี้อะไรเนี่ย นั่ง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  นั่ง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 
กุจิกุจิกุจิซายโยนาระ กุ
นนิจิวะ ซายโยนารัง โกจิโกจิโกจิซายโยนาระ คุณนิจิวะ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 อ้าว รถไปได้แล้ว หรือว่าไปกับ คุณนิจิวะนี่อ้าว ไม่เป็นไรขึ้นมาขึ้นมา คุณนิจิวะนิจิวะนิจิวะ ซายโยนาระนาระ ไปไม่ได้เหรอสเก็ตบอร์ด เอาไม่ได้อยู่แล้ว สปีดเนี่ยอ้าว ไม่ แบบว่าจะเก็บแล้วเนี่ย เน่ ทำไมรู้สึกมันสูงอ่ะ ไม่เป็นไรอยู่เดี๋ยวเราก็ได้เพชร แง่ แง่แง่ แง่ แง่แง่ แง่แง่แง่ แง่ แง่แง่ แง่ แง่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  แง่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  แง่ แง่แง่แง่ แง่ กว่าจะถึง ขายโกรนบน ไกลบนหิวข้าวจุง เราจะนั่งไม่ได้ ไม่สไลด์ ทำไมไม่สไลด์อ่ะ ไปกับมอไซค์อ่ะ มอไซค์ มอไซค์ชาติ คุณนี่ มันมากเลย ว้าย มันมากมันมาก มันมากมันมาก แง่ อุ้ย อย่าสิ กำลังมันอยู่เลย แง่แง่แง่ แง่ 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 อุตส่าห์ขึ้นมาตั้งนาน กู อืม เรื่องนี้ก็ขอจบการแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยก็กดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราบ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ